ยายจันคะ ขมิ้นเห็นศาลไม้ตรงนี้ตั้งแต่เด็กๆ แล้ว แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร มีใครอยู่ในนั้นเหรอคะ
ศาลนั่นเขาเรียกว่าศาลผีบ้านผีเรือน เป็นที่อยู่ของผีเจ้าของเรือน เขาไม่ใช่ผีร้าย แต่เป็นผีที่เฝ้าบ้าน ดูแลคนในบ้านให้ปลอดภัย
ดูแลแบบไหนเหรอคะ
เขาจะคอยเฝ้าบ้านยามเจ้าของไม่อยู่ บางทีถ้ามีอะไรแปลกๆ เช่น เสียงดังตอนกลางคืน ฝันประหลาด หรือของหายบ่อยๆ ก็อาจเป็นเพราะผีเรือนส่งสัญญาณว่ามีบางอย่างผิดปกติ
แล้วเราจะทำยังไงคะ ถ้าเขาโกรธ
เราต้องรู้จักเคารพเขา เช่น ไม่พูดจาหยาบคายในบ้าน ไม่ทำบ้านรกจนเกินไป และที่สำคัญ ถ้ามีของกินใหม่ๆ หรือถึงวันพระวันโกน ก็จุดธูปสามดอก วางน้ำเปล่า หรือผลไม้ไว้ตรงศาล แล้วบอกว่า ขอฝากของไว้ให้เจ้าของบ้านดูแล แค่นั้นเอง
แล้วผีบ้านผีเรือนมีจริงหรือเปล่าคะยาย
จะว่ามีก็ไม่มีหลักฐาน แต่ยายว่าเขามีอยู่ในความรู้สึกคนเรานี่แหละ เพราะเมื่อเราคิดว่าบ้านไม่ใช่ของเราคนเดียว เราก็จะอยู่ด้วยความเกรงใจ จะพูด จะคิด จะทำอะไรก็ยั้งๆ ไว้ มันเป็นการสอนให้เรารู้จักอยู่ร่วมกับสิ่งที่มองไม่เห็น
แล้วถ้าใครไม่เชื่อล่ะคะ
ไม่เชื่อก็ไม่ผิดดอก แต่ถ้าเชื่อ เราก็จะมีสติ ใช้ชีวิตอย่างเคารพ และไม่ประมาท ผีบ้านผีเรือน อาจเป็นแค่ชื่อเรียกของความเกรงใจ ที่ฝังอยู่ในวิถีของคนไทยมาแต่โบราณก็ได้
ขมิ้นขอไหว้ด้วยนะคะ ไม่แน่ ท่านอาจจะมองอยู่จริงๆ ก็ได้ค่ะ
ดีแล้วขมิ้น บ้านเราจะได้สงบ อยู่เย็นเป็นสุข ใครจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่ แต่ขอให้เราอยู่เป็นแค่นั้นพอ
แล้วข้างนอกเรือนล่ะคะยาย ป่าใหญ่ที่ขมิ้นเคยเข้าไป ก็มีใครอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วขมิ้น ป่าน่ะเขาก็มีเจ้าของเขาอยู่ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะมองเห็น บางคนแค่ยกมือไหว้เบาๆ ก็รู้สึกได้เลยว่า มีคนเฝ้ามองอยู่ในเงาไม้ เจ้าป่าเจ้าเขาไม่เคยหายไปไหนหรอก เราแค่ไม่เคยหยุดฟังเขาเลยต่างหาก